น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม หนึ่ง ฟังทางนี้ รายการห้องเรียนติวเข้มม หนึ่ง มาแล้ว
ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนติวเข้มม หนึ่ง
วันจันทร์พบกับวิชาภาษาอังกฤษกับครูซีนัทในเรื่อง Pronouns วันอังคาร วิชาคณิตศาสตร์ พบกับครูแพง
เนื้อหาเรื่องแรกนะคะ
ในหัวข้อ
ในการติวเข้ามหนึ่งเรื่องแรกก็คือเรื่อง
จำนวนเต็มจำนวนเฉพาะ หารร่วมมากและคูณร่วมน้อย
จำนวนเต็ม
วันพุธ วิชาวิทยาศาสตร์ พบกับครูแพทย์วริศรา ที่จะพาทุกคนตะลุยข้อสอบวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีวิชาภาษาไทย พบกับครูต้องในเรื่อง สระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ สุดท้ายวันศุกร์พบกับครูนุภาตะวัน ในวิชาสังคมศึกษากับเรื่องศาสนาค่ะ แล้วพบกับรายการห้องเรียนติวเข้มม หนึ่ง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาทาง ALTV เริ่มติววันแรกกุมภาพันธ์นี้นะคะ